สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมิกบางใหญ่นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับนัดใหญ่ของ มิกบางใหญ่นะก็วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้พระอะไรบ้างนะครับผมจะพาไปเช่าพระนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ตลาดก็เริ่มวายแล้วนะครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ผมจะได้พระอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับ ดูนะครับว่าจะได้พระอะไรนะครับ นี่ครับ มีพระอะไรถูกใจไหม หลวงพ่อโต๊ะ อันนี้ปี34นะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ ไปยัง มีการซื้อขายกันอยู่นะครับ คึกคักเหมือนเดิมครับคึกคักเหมือนเดิม อันนี้ปกโพที่ไหนครับเนี่ย
ไอ หลวงพ่อกลวยครับพี่
หลวงพ่อกลวยเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
องค์ละ300
องค์ละ300เป็นปกโพหลวงพ่
ใช่หลังยัน
อกลวย ครับผมอันนี้เป็น
อันนี้ 600ครับตัวเล็ก
ไอ้หลังยันนะครับปกโพหลวงพ่อกลวยนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน <laughs> อันนี้ยังไม่แม่นนะครับผม ตัวละ300ต่อครับ ดูกันต่อครับดูกันต่อว่าจะได้พระอะไรบ้างครับ นะ ปกโพหลวงพ่อกล้วย นี่ครับนี่ครับมีกาแฟด้วยนะ หากันต่อครับหากันต่อ
ก็บอกซื้อแม่งตั้งแต่200ยังเหลือ50ก็ซื้อทุกวัน
เดี๋ยวครับเราจะได้พระอะไรมั่งนะครับผม จะได้พระอะไรมั่ง หลวงพ่อสว่างครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อ นะครับก็มีหลากหลายครับมีสมเด็จนะครับ คุณแผน คุณแผนไม่รู้ที่ ไม่รู้ที่ ไปกันต่อครับ นี่ครับ นี่โอ้โหนี่เข็มกัดนะครับเต็มเลย หลวงพ่อ เข็มกัด <laughs> เรายังไม่ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่เช่านะครับพระนะครับ ก็จริงๆอ่ะเป็นพระแท้แต่ว่าบางทีก็เป็นพระที่ยังไม่เล่นนะครับหรือว่ายังไม่มีราคาครับ แต่ว่าถ้า หรือว่าพระที่พระแท้นะครับพระแท้ไม่ใช่ว่า อาจจะเล่นกันทุกองค์นะครับแท้บางทีเราก็ไม่เล่น <laughs> หรือว่าไม่มีราคาอะไรเงี้ย ครับผมไปกันต่อครับไปต่อ ครับ เนี่ยก็ในสนามครับก็สามารถก็จะรู้จักกันเกือบจะทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเจอกันทุกวัน เออ ก็เกษม เกษม ชั่วโมงนี้ก็ ความร้อนแรงก็ลดลงนิดนึงนะครับ ไปต่อครับไปต่อ มีพระอะไรไหม
อันนี้อาเคเปิดไว้2,000ครับ
ไปกันต่อครับผม ดูเทปว่าจะได้พระอะไรบ้างนะครับผม ดูครับ ดูนะจะได้พระอะไรบ้างครับ คนก็ยังคึกคักอยู่ นี่ครับนี่ครับ ดูนะจะได้พระอะไรไหม
เดียวพอแล้วพี่ท่วมแล้ว
ไปต่อครับไปต่อ
ขายหรือว่าได้ ทั้งขายทั้งได้
ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ครับนี่ครับคนก็ยังเต็มอยู่นะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับคนก็ยังเต็มอยู่นะนี่ครับ การจราจรแออัดเลยนะครับตอนนี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อ
ของวงการ
ไปกันต่อครับไปกันต่อ เต่านี่องค์เท่าไหร่ครับ300ถ้ายกหมดเนี่ย ถ้ายกหมดนี่500ได้ไหม ได้600เป็นเต่าไอ้ รุ่นสร้างศาลานะจังหวัดราชบุรีนะครับผมอ่ะโอเคครับปิดให้อาจารย์ไปนะครับ600แล้วก็ ตรงนี้กิ่งวัดไร่ขิงเนี่ยเท่าไหร่ครับอาจารย์
คู่ละ 1,500
คู่ละ 1,500เหรอ คู่ละ 1,500ถ้า800ได้ไหมฮะอาจารย์ ไป1,000 1,000นะครับกิ่งวัดไร่ขิงคู่ 1,000โอเคปิดให้อาจารย์แล้วกัน นะครับผมปิดอาจารย์แล้วกัน อันนี้ที่ไหนครับเนี่ย เท่าไหร่ครับอาจารย์ โอเคครับผมขอบคุณครับที่อาจารย์ที่แถมให้นะครับผมขอบคุณครับที่แบ่งปันนะครับอ่ะโอเคครับผมปิดให้อาจารย์ไปแล้วครับทั้งหมดก็คือ1,000กับอีก600 1,600 บาทนะครับอาจารย์ก็แบ่งให้ครับผมขอบคุณครับที่แบ่งปัน ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งชุดหลายองค์เลยนะครับ ก็ได้ทั้ง วัดไร่ขิงแล้วก็ไอ้ พญาเต่าเรือนนะแล้วก็ได้แถมมาหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวพอเขาเข้าใจดีครับแบ่งปันให้นะครับผมอ่ะไปกันต่อครับดูที่ว่าผมจะได้พระอะไรเพิ่มเติมนะครับผมไปกันครับ พระกองนี่ครับอย่าประมาทนะครับพอดีว่าไอ้บางทีครับพ่อค้าเขาพ่อเซียนนะเขาไปเหมามานะบางทีเหมารู้ที่มั่งไม่รู้ที่มั่งนะครับ ก็ได้พระดีๆมานะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ดูครับว่าได้พระอะไรไหมครับ ถ้าเจอเราที่เจอถูกใจเราก็เช่านะถูกใจเราก็ไปถามราคานะครับ ราคาตรงกันเราก็เช่านะครับ ถ้ายังไม่ตรงก็ไม่เช่านะครับ นี่เป็นลังเลยนะครับยกลัง600ยกลัง600ตกองละ6 บาทเองนะครับ ไปกันต่อครับ นี่หลวงพ่อเกษมนะครับ หลวงพ่อเกษม หลวงเงินนะครับ ที่พระลีลานะ พิษณุโลกเลยครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ดูว่าจะได้พระอะไรมั่งนะครับ อันนี้กกโพนะครับกกโพ ไม่รู้ที่ ไม่รู้ที่นะครับ โอ้เต็มเลยนะครับ <laughs> เอาสวัสดีครับ มีอะไรไหมวันนี้ นี่ที่ไหนกันเนี่ยหลวงปู่ทิม ที่ไหนกันเนี่ย
ทองหรือเปล่า
ฮะอ่างทองโอ้โหนี่ฟิวขึ้นลุงเลย
หรืออะไรนี่แหละ
<laughs> สวยกิ๊บเลยขึ้นลุงวิบเลย
ไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นแล้วหลวงพ่ออะไรฮะเนี่ย
ผู้หินครับรุ่นสอง
ผู้หินรุ่นสอง
ธรรมชาติเลยนะ
ใช่นี่ลุงธรรมชาติเลยครับเนี่ยครับ สวยกิ๊บครับ นี่ครับนี่พระสวยครับพระสวย อันนี้ขุนแผน อันนี้หลวงพ่อยิดนะฮะ หลวงพ่อยิดนะครับ ก็ ครับผม อันนี้ก็หลายนะพระสวยนะครับพระสวย โอเคครับพี่เดี๋ยวผมมาดูอีกที ครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับ เยอะนะครับวันนี้พระเยอะนะ
น่าจะโดน120
อ้าวสวัสดีครับ
ดีครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหอ้าวสวัสดีครับ โอ้โหนี่เติมเป็นก๊กเลยเป็นก๊กนี่ โอ้ อันนี้น้องๆครับเขาสายตรงหลวงพ่อเกษมครับนี่ครับนี่เต็มเลยนะครับนี่ครับ
ผมแล้วจบตรงนี้แหละ
ไอ้กอง1,200เท่าไหร่เนี่ย
เปิดได้แล้วอ่ะ
เปิดดูเลยเขา3,000นะ
ฮะ 3,000
เบาหยง
ราคาน่าสนใจนะ อันนี้บล็อก ทองคำเหรอ บล็อกทองคำ
บล็อกแรกพี่จำไม่ได้แล้วมันมี2เหรียญ
ครับนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะน้องเขาเปิดไว้ที่ 3,000 นะครับเป็นบล็อกทองคำนะ เดี๋ยวผมกลับมาเจรจากับน้องเขาก่อนนะครับผม ครับผมก็น้องๆสายหลวงพ่อเกษมนะอันนี้ก็เช่าหากันประจำนะนี่ เช่าหากันประจำนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับเนี่ยใครอยากได้ก็มาติดต่อน้องเขาเลยนะครับนี่ครับสายหลวงพ่อเกษมเต็มๆนะน้องเขาใจดีนะรถแหลกเลยแหละ รถแหลกครับผมขอบคุณครับ ครับผมไปกันต่อครับผมครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อ นะเมื่อกี้หลวงพ่อเกษมนะครับกอง1,200ถ้าเป็นตอนแรงๆนี่เดี๋ยวเมื่อกี้นะครับก็น่าจะประมาณสัก 6-7 พันเลยนะครับ ว่า สดมหาลาภปากกระจาย ไปกันต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อครับไปกันต่อ มาร้านที่เห็นบ้างครับผม ครับอันนี้ก็ร้านที่เฮงนะครับเผื่อมีก็ได้ของนะ เท่าไหร่ครับพี่อย่างเงี้ย
ร้อยเดียวครับ
องค์ละ100เหรอครับองค์ละ100ร้อยหมดเลยเหรอครับพี่
ร้อยเดียวหมดเลยครับ
ร้อยเดียวหมดนะครับ อันนี้คุด อย่างนี้ได้ไหมพี่ สามองค์เนี้ย200ได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมนี่ครับผม ขอบคุณครับที่แบ่งปันนะ เราก็มีอะไรอีกไหมพี่ อ๋ออันนี้พ่อไปนะครับพ่อไป รุ่นสองนะเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เอา 2,500 ครับ
2,500สัก1,800ได้ไหมพี่
2,900ได้ไหม2,900ได้ไหม
ฮะ
เอ้ย1,900
1,900 1,900เหรอ อ่ะโอเคพี่ผมปิดให้พี่กันแล้วกันนะ1,900นะ
โอเคครับ
อันนี้เป็น ไอ หลวงพ่อไปนะครับรุ่น2นะครับพิมพ์ไข่นะครับ ที่เขาแบ่งปันให้นะครับผม1,900 บาทนะครับผมนี่ฮะอันนี้สวยหน่อยครับเพราะว่าผิวขึ้นรุ่งเลยนะครับผมขอบคุณครับที่แบ่งปัน ก็ได้มาอีกชุดนึงนะครับ ก็ได้คุดนะครับ น่าจะเป็นคุดของอาจารย์บาลานะครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณแล้วก็เหรียญ ยังจำไม่ได้นะ แล้วก็ได้พ่อไปมานะครับ ที่เฮงเขาแบ่งปันให้นะผมนี่ครับอ่ะวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าผมได้อะไรแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ